สวัสดียามเย็นครับผม วันนี้มีงานมานำเสนอให้กับพี่ๆครับ เป็น Cutting Camp นะฮะ ก็คือ ผมทำเผื่อมาเล่มหนึ่งนะฮะ วัสดุเป็น เอส ยู พี เก้า เป็น นี่เลยครับ วัสดุที่ตัดขึ้นรูปงานเย็น ปาดเก็บผิวไปที่เรียบร้อย ปาดทิ้งผิวไฟครับผมครับ เป็นแนวผิวไฟนี่เลยครับ ตามนี้เลย วัสดุด้าม เป็นไม้พยุงครับ หมุดยึดเป็นทองเหลืองหกจุด สไตล์ด้ามครับ เป็นสไตล์ที่เขาเรียกว่าให้ให้อารมณ์การจับนะกระชับมือแล้วก็มั่นใจเวลาใช้งานนะเวลาเราใช้งานเงี้ยนี่ครับไม่ต้องห่วงนะว่ามันจะหลุดเราหลุดลอยออกจากมือนะฮะ เนี่ยล็อกเกาะ ได้แน่นเลย นะฮะจับกระชับมือครับ อบชุบนะฮะปรับสภาพโลหะ ตามขั้นตอนโลหะวิทยาชุบบ่อเกลือครับ พี่ๆท่านใดสนใจปิดได้เลยครับผม ราคาพร้อมซอง สี่พัน บาทครับ มีหนึ่งเล่มครับผมที่ไม่ต้องรองานครับผมครับ สามารถ รับคมส่งทำซองแล้วก็ครอบครองได้เลยครับผม สำหรับ วันนี้นะฮะ ก็มีหนึ่งเล่มมานำเสนอ ให้กับพี่ๆครับผมขอขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ